ปลากับประมาณนี้พี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กามาอยู่กับสลีคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กาสลีกาสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีหากินอีกแล้วพี่น้องหากินแบบใดพี่น้องมื้อนี้กาสลีสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีซิดเบ็ดแล้วกะนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้กากำลังซิดเบ็ดพี่น้องทางหลังสลีพี่น้อง คลิปนี้กะอย่าลืมพี่น้องถ้าผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้อง โอเคพี่น้องคลิปนี้ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องห้าปลาพี่น้องมื้อนี้ซิดเบ็ดพี่น้องไปรุ่นนำกันพี่น้องว่าสลีสิได้ปลาหรือบ่ได้พี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องป้า นี่พี่น้อง ตอนนี้กะกำลังซิดเบ็ดอยู่นี่เลยพี่น้อง สลีกะบ่ได้แกงเบ็ดอันยังดอกพี่น้องนี่มีแต่นี่แหละนี่หมูสลีนี่แหละแกงสลีกะนั่งถ่ายพี่น้องตอนนี้ กะไปรุ่นนำกันพี่น้องหาหาอยู่หากินมื้อนี้พี่น้องก็เห็นว่าจิได้ป้าหรือบ่ได้พี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้องทางนั้นพี่น้อง โอ้ยน้ำลึกพี่น้องแถวนี้ ลึกพี่น้อง นี่พี่น้องแกงเบ็ดประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินคือเก่าแถวบ้านนี่แหละพี่น้องมื้อนี้กะบ่ได้ไปทางใดพี่น้องกะนี่แหละแถวแถวบ้านนี่แหละแถวบ้านสลีพี่น้อง สลีกาขึ้นไปบัก ลงกกกล้วยพี่น้องเพื่อสิเอาหวีพี่น้องเอาไปกินนั่นแหละพี่น้องกลับไปเบิ่งนำกัน อู้โถพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องผู้ ลมแล้ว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  ลมแล้วพี่น้อง เอาแล้ว โอ้ย นี่พี่น้อง ได้แล้วประมาณนี้แหละวีกล้วยป้า ไป เอาไปกินบัดนี้ นี่ตอนนี้พี่น้องตอนนี้สลีกาขึ้นไปบ่อน พักผ่อนนะนะพี่น้องแบบว่าบ่อนพักผ่อนบ่อนเฮ็ดกินนะนะพี่น้องกะนี่หมูสลีกาไปพี่น้องไปซิดเบ็ดไปแกงเบ็ดต่อพี่น้องตอนนี้สลีกาขึ้นมาอยู่บ่อนนี่เลยพี่น้อง กะสลีกะทางหญ้าแบบนี้เพื่อให้มันแป้นแล้วก็เพื่อสิไปเอาพื้นบ่หาพื้นบ่หาเฮ็ดกินนั่นนะพี่น้องตอนนี้ก็ไปเอาพื้นก่อนพี่น้องดังไผ่พี่น้องเอ้ย อีประมาณนี้พี่น้อง โอ้ย ปีกล้วยนี่กะ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องอากาศฮ้อนตอนนี้ ถอดเสื้อก่อนพี่น้องเอ้ย
เออเออ หอนพี่น้องหอนลาย
ดังไผ่ดังไผ่ตอนนี้ เห็ดประมาณนี้ ดังไผ่ตอนนี้ดังไผ่ ไปเบิ่งนำกันว่าดังไผ่แบบนี้ว่าไฟสิลุกหรือบ่ลุกพี่น้อง ดังแบบเก่าๆพี่น้องเอ้ย ดังแบบในสารคดีแบบคนป่าพี่น้อง อุ้ย ไก่ยกลุกเลยพี่น้อง อู้ได้แล้ว ติดแล้วตอนนี้ติดแล้ว ไฟติดแล้วตอนนี้ โอ้ย โอ้ย ไฟไหม้ปาก ตอนนี้ก็แบบนี้สักไม้เพื่อสิเฮ็ดบ่อนปิ้งปลา กะหมู่มาก็สิได้กินปลานำกันนั่นแหละสลีก็บ่ได้ไปตอนนี้สลีก็แบบนี้แหละเฮ็ดไว้ท่าหมู่หมู่มาเดี๋ยวก็มา มาแต่สิบเบ็ดแกงเบ็ดนั่นแหละ ก็ได้กินสลีเฮ็ดไว้ท่าหมู่พี่น้อง ไฟก็ลุกแล้วตอนนี้กานี่แหละเคลียร์ๆประมาณนี้แล้วก็ ตอนนี้สลีกาสิไปหาเพิ่มแบบใบไม้แบบเพื่อสิไปปูบอนนั่งบอนกินข้าวพี่น้องนี่ประมาณนี้พี่น้อง นี่เครื่องของก็เอาไว้แบบนี้เลยพี่น้อง
Wow.
ไปหาตัดกระบังไม้พางตอนนี้ไปหาตัดกระบัง ใส่นอแถวใด นี่ตอนนี้กาล้างป่าพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง
ประมาณป้อนใส่แบบนี้เลยน้อง กลับไปเบิ่งนำกันพี่น้องการกินลาบปลาว่าเป็นใดๆพี่น้องนี่
แบบนี้เลยพี่น้อง
ใส่แบบนี้แหละ ยัดใส่ยัดใส่แบบนี้พี่น้อง
เห็นป่าบ่พี่น้องเห็นบ่
ฮ่าฮ่า ไฟก็ดับเลย หาใบกล้วยมาเพิ่มใบกล้วยป่ามาเพิ่ม ภูหน้าหน้า นี่ คักกว่าเก่า นี่ใส่วีกล้วยใส่แบบนี้พี่น้อง ใส่กับปลาเนี่ยกินนำกันแบบลาบโอ้ยแซ่บพี่น้อง
ตอนนี้มูสลีกากำลังมาพี่น้องนี่
นี่ มาแต่สิบเอ็ดอะไรพี่น้องตอนนี้ นี่ มาแล้วมาแล้ว นี่ปลากับประมาณนี้พี่น้องนี่ อุ้ยไล่ไล่ไล่พี่น้องนี่ใหญ่พี่น้องนี่ ปลาสูตรปลาสูตรพี่น้องมีแต่ปลาสูตรนี่แหละพี่น้อง โอ้ย หลายตู้พี่น้องเอ้ย มัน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 นี่นี่ <laughs> อยู่ให้กินมันคือเก่าพี่น้อง
ปลากับประมาณนี้พี่น้องนี่ ประมาณนี้เลยพี่น้อง ส่วนหลายก็จะมีแต่ปลาแบบปลาสูตรนะพี่น้อง ประมาณนี้เลยพี่น้องนี่ ก็บ่หลายพี่น้องพอกินนี่แหละปลาธรรมชาติพี่น้องเลย ปลาธรรม
ปีกปีกปีก
นี่พี่น้อง ประมาณนี้เลยพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังจะไปปีนทางนั้นเลยพี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
เอ้ยฮ้อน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  เอาไปเฮ็ดถ้วย
กระบังไม้ไผ่พี่น้องเพื่อสิ เพื่อสิ ไปเฮ็ดแบบอะหยังแบบ
ใส่อาหาร นี่ ตัดตัดให้มันสั้น
เยอะแล้ว
ขูดขูดขูดแล้วก็ไปล้างพี่น้อง
นี่พี่น้อง ประมาณนี้แหละ
<laughs> อุ้ย ปลาล่ามก็ใกล้จะสุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเปิดเบิ่งว่าเป็นพดหรือบ่น้ำโอ้ย
อุ้ย
พดแล้วพดแล้ว นี่ หมูสลีกากำลังปีนปลาตอนนี้กาเพิ่นก็เมื่อยบ่ได้กินข้าวมาแต่เช้าพี่น้อง ไปแต่เช้าบ่ได้กินข้าว
ตอนนี้เวลากะมืดเลยพี่น้อง ประมาณหกโมงพี่น้องเว้ยเวลากะประมาณหกโมงหกโมงแรงพี่น้อง ซึ่งภาพก็มืดพี่น้องตอนนี้ ประมาณนี้แหละ มืดมืดมืดพี่น้อง คำแล้วคำแล้ว แบบใดพี่น้องคืนนี้สลีสิพาพี่น้องไปเบิ่งแบบ กินป่าพี่น้อง กินป่ากลางคืนพี่น้องซึ่งสลีไปกับ อ่าหมู่สลีตอนนี้ป่าพี่น้อง กินป่ากลางคืนไปเบิ่งนำกันพี่น้องกันกินป่ากลางคืนกินแบบได้พี่น้องเพราะว่าสลีหากินพี่น้องหากินมาแต่ผู้เละพี่น้อง ประมาณเที่ยงเที่ยงผู้เละพี่น้องประมาณหกหนึ่งโมงสิบสองโมงประมาณนั้นเลยพี่น้องซึ่งตอนนี้เวลาก็ค่ำมืดเลยพี่น้องซึ่งตอนนี้สลีกะกินข้าวพี่น้องไปลุ้นนำกันพี่น้องการกินข้าวกลางคืนเป็นอะไรพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง กินป่าพี่น้องเลยกินเขาวล่ามป่าพี่น้องประมาณนั้นเลยพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องไป นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็นี่แหละกำลังปีงยังจีจีปีปีงประมาณนี้เลยพี่น้อง กาเดียวกาสุกพี่น้องสุกกา <laughs> สิได้กิน ถ้วยกะสิประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นนำกันพี่น้องนะ ทางนั้นก็สิมีป่า แล้วก็มีแจวยังบ่วงทงประมาณนี้ไป อ้ายโหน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 
โอ้ โอ้ ว้าว เอ้ย
นี่พี่น้องประมาณนี้พี่น้องเว้ย นี่ ป่าพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย กินป่าพี่น้อง อันนี้จะเอิ้นว่าป่าพี่น้อง ป่าธรรมศาสตร์กินแบบธรรมศาสตร์กินอยู่ป่าอยู่ดงกินได้ก็แซ่บพี่น้องเอ้ยประมาณนั่นแหละ อ่าฮอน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  อืม อืม แอมเหมือนกันเลยเนาะ ไอ้ตะโกแอม โอ้คือแอมหลามพี่น้องแซ่บชลีก็บอกแบบภาษาชลีประมาณนั้นแหละพี่น้อง ว่าเรื่องแบบมาแซ่บนะประมาณนั้นแหละพี่น้อง กินปลาแซ่บอ่ะ อืม มันจูประมาณนี้พี่น้อง ปิง ปิงก็สุกเลยพี่น้อง มันแซ่บเนาะ ซึ่งนะมันแสบแล้วก็ห้อนไปน้ำพี่น้อง วันมันแต่จามปองนะ กูกูจะเจาะเจาะ เอาเลยพี่น้องตอนนี้ชลีกากินเขาพี่น้องจึงกินเขากะ มืดพี่น้องตอนนี้กะตอนนี้ชลีกะใกล้เวลาเมื่อเลยพี่น้อง กะคลิปนี้ถ้าผู้ใดเบิ่งก็อย่าลืมด้วยพี่น้องถ้ามักก็อย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้องถ้าผู้ใดเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้อง โอเคพี่น้องคลิปนี้ตอนนี้ชลีไก่เวลาเมื่อคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องคลิปนี้ก็มีแต่ก้าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย